สวัสดีครับ RimYom Channel Channel ของนัก DIY กลับมาอีกแล้วครับ กับช่วงพลังงานทดแทนนะครับ โอ้โห ฝุ่นหนาประมาณ 3 นิ้ว <laughs> เคยทำมาแล้วนะ วิธีทำความสะอาดเจ้าตัวแผงนะครับ นานๆ ผมก็จะมาดูหลังห้องเนาะ ปรากฏว่า โอ้โห มีทั้งขี้นกก็มีนะ แล้วปกติก็ฝุ่นก็ประมาณนี้ PM 2.5 ก็เริ่มมากันแล้วนะ หมั่นล้างหมั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาล้างทีหลัง เพราะว่าวันนี้ต้องไปทำงานแล้ว แต่มาถ่ายครับ อัปเดตให้ดูเฉยๆครับว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่มงี้นะ ก็ฝุ่นเยอะเป็นปกตินะครับ ก็หมั่นทำความสะอาดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เล่นพลังงานทดแทนนะครับ ก็เลือกที่ตั้งในการติดตั้งให้มันสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ อย่างเช่น รูฟท็อป สมมุตินะ พี่ไปติดบนรูฟท็อปอะไรเงี้ย ก็ต้องมีบันไดนะ มีบันได มีการทำที่ขึ้นไปล้างไปอะไรเนาะ แล้วเรื่องความสูงจากรูฟท็อปนะครับ จากหลังคานะครับ มาที่แผ่นน่ะ ก็ต้องมีช่องว่างระหว่างแผงกับหลังคานะครับ เพื่อลดความร้อนนะครับ เพื่อที่จะให้ลมอ่ะมัน flow ไปใต้แผงเนาะ ทำให้ประสิทธิภาพอ่ะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ดูปกติแล้วที่ติดกันนะครับ ติดกันวางบนแผงกระเบื้องเลยนะครับ อันนั้นมันก็สวยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนาะ ยกขึ้นมาประมาณ 40 เซนอะอย่างน้อย ลองไปติดตามคลิปของอาจารย์ไก่ได้นะครับ ว่าเขาอธิบายไว้ว่าลมที่ flow ใต้แผงเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนอะมากขึ้น แล้วก็ทำให้แผงนะครับ ลดความร้อนได้เยอะนะครับ ทำให้ผลิตไฟได้มากขึ้นนะครับ ต่อวันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีการทำความสะอาดก็สำคัญเนาะ ใครที่จะติดตั้งนะครับ ดูดีๆ ว่ามันปีนขึ้นไปล้างได้ไหม มันไปทำความสะอาดได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเปื้อนขนาดเนี้ย ไฟก็ไม่น่าจะเข้าเยอะเนาะ เนี่ยฮะ ดูครับ <laughs> มีแต่ฝุ่น ดูมือผมนะ เนี่ยฮะ นะ ก็คือการทำความสะอาดก็สำคัญ การติดตั้งก็สำคัญนะครับ ก็โอเค วันนี้มาประมาณนี้ครับ กับ RimYom Channel Channel ของนัก DIY ช่วงพลังงานทดแทนไปนะครับ บ๊ายบาย